สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ช่วงเบรกครับมหาเชฟนะครับสิพาไปเก็บเห็ดครับ นี่ผมยืนอยู่หม่องเห็ดงานนะครับข้างหลังครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องไปข้างหน้าครับเห็นบ่พี่น้องเขาครับ แวดล้อมด้วยเขานะครับผมสิพาไปเก็บเห็ดครับ ย่างขามสะพานอยู่นี่ไปครับพี่น้องขามไปเห็นเขาหรอครับบ่ไกลครับเก็บเห็ดตรงนี้ครับเอาคักแห้งเห็ดต้องออกแน่นอนครับ หอดตีนเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไปเก็บเห็ดกันครับเดี๋ยวไปก็เห็นบานเพอเวอร์เลยครับตีนเขาครับแจ็คสิกินได้บ่ได้ครับไปเบิ้งกันครับพี่น้องลุยเห็นบ่พี่น้องบานเพอเวอร์ยุ่นครับ แบบนี้พี่น้องเห็นบ่ครับ สังเกตเลยครับแบบนี้กินบ่ได้นะครับ เบิ้ง ดอกกระหู้ครับสีน้ำตาลครับ เบิ้งไตครับนี่ครับมีวงแหวนครับพี่น้อง เห็ดเบื่อครับพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะครับ เพื่อ ต้นเกาลัดก็มีแต่ต้นง่ายๆครับพี่น้องต้นเกาลัดนะครับ ห้อยหน่วยมันหล่นครับต้นเกาลัด หลายครับพี่น้อง อันนี้ก็ดอกหนึงครับ อันนี้เห็ดเผิงครับพี่น้องเห็ดเผิง กินได้อยู่นะครับเห็ดเผิงเห็ดเผิง เบิ่งอันนี้โลดครับเห็ดเผิงฝนตกใส่ครับพอแล้วครับพี่น้องนี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดนี่น่าจะเป็นเห็ด ฉี่ไก่เดียนครับ เห็ดฉี่ไก่เดียนไง นี่นะครับ แกะออกมานี่ครับ โกนจงโปงอยู่ครับนี่ครับ ดอกนี่ก็กินได้นะครับพี่น้อง โอ้เสียดายครับดอกนี่นี่ครับ พี่ขึ้นมาแมนเลยครับแม่งกินครับนี่ เสียดายครับดอกเป็นไง เดี๋ยวย่างขึ้นไปยอดเขาครับพี่น้อง ทางขึ้นก็ดีดีเลยครับเบิ้งเขาบ้านเขาเจ้าเลยครับ นี่ครับพี่น้อง สามดอกสี่ดอกครับดอกนี่ครับเห็ดหยังน้อครับผมไม่รู้จักนะครับ จะกินได้บ่ได้บ่รู้จักก็บ่เอาครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้มันสิมักออกจังซี่แหละครับพี่น้องใกล้ๆโพ้นนะครับ แถบนี้ดงเห็ดไข่นะครับมาย่ำไหนย่ำนั้นครับมึงนี่ ตะไคร้แล้วครับพี่น้องพี่น้อง ดงเห็ดไข่ครับอยู่เนี่ย หอมดีคือกันครับเห็ดตะไคร้ พุ่นนี่ครับดอกหนึ่ง พุ่นครับพี่น้องดอกหนึ่งเห็ดไข่ครับ แถบนี้ดงเห็ดไข่อีหลีครับโอ้งอดน้ำ คือ ดอกงามครับ โคกเห็ดไข่มีแต่หมองกัน แม่งกินครับพี่น้องเห็นดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ หาสี่กิโลเกเดียอยู่ครับเห็นแล้วดอกหนึ่งครับพี่น้อง มาครับ มันหลายครับเห็ดไข่หมดนี่มึง โหลดพี่น้องเห็ดทานเห็นไหมครับ เห็ดทานเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับมีแต่ดอกง่ายๆครับ แต่ว่าผมบ่เอานะครับเห็ดทานนี่ครับ คือทานเลยเหรอครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องหลังจากว่าสิกลับแล้วครับอยู่ไกลบุญพี่น้องว่ามันเห็ดหยังครับพูดอ่ะ พูดครับ เพื่อเวอร์อยู่ครับเป็นหมู่อยู่เด่นครับหลาย หลายดอกอยู่ครับนั่น เดี๋ยวไปได้ไกลครับ พูดอ่ะ แม่นแท้พี่น้องกินได้ครับเห็ดนี่เอาพี่น้องหลังจากรอเบิ้งประมาณสิบห้านาทีครับ มารอเบิ้งเห็ดตะไคร้สิดอกครับพี่น้อง หอมมือกันกับบ้านเฮานะครับได้พอแก้วพอดีครับ นะครับในหลายดอกอยู่ครับ มันเจ็ดแปดดอกครับ นี่แต่เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง หอมมือกันกับบ้านเฮาครับเห็ดตะไคร้มักออกอยู่รอโพ่นนึงกันเนาะครับเดี๋ยวสิกลับไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้องเดี๋ยววันหยุดนี่เจอกันแน่ครับ สิแบบ ไปพ่อเฮ็ดไว้หลายแล้วครับเดี๋ยวสิมาเก็บเอาครับ เสียวตะกับ ถุงใหญ่ๆมาค้อนเอาเลยครับพี่น้องโอ้หลายครับครับเห็ดเอาแต่เห็ดตะไคร้ไปกินแจ่วกินครับพี่น้องสวัสดีครับ